ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับ GM นะครับผมก็นะครับผมยืนยันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีนะครับวิธีการแก้บั๊กหน้าต่างที่หลายๆคนนะครับกังวลใจอยู่นะครับสำหรับบั๊กหน้าต่างนั่นเองนะครับตอนนี้ก็คือแบบ โด่งดังมากเป็นกระแสมากนะครับสำหรับ บั๊กหน้าต่างเนี่ยนะครับบั๊กหน้าต่าง Free Fire นั่นเองนะครับตอนนี้ก็คือ GM เนี่ยนะครับได้บอกวิธีการแก้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ใครที่อยากแก้บั๊กหน้าต่างแล้วนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับวิธีการแก้บั๊กหน้าต่างนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับผมนะพี่ต้องขอบอกก่อนว่านะครับผมสำหรับบั๊กหน้าต่างเนี่ยนะครับที่หลายคนเป็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระโดดติดหน้าต่างนะครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับหรือว่าจะเป็น กำลังกระโดดกันหน้าต่างแล้วก็ มุดลงไปใต้ดินเลยก็ตายเลยนะครับมีหลายอย่างมากนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาดูวิธีแก้กันนะครับก่อนไปดูกันนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe 1กดกระดิ่งให้พี่กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพี่ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้เหมือนเดิมกติกาเดิมครับผม 5,000 ไลค์แจกบัตร Garena ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปอัปเดตในส่วนกิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนแล้วก็ในส่วน Free Fire Creator กันด้วยนะครับไป เราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับเรามาดูในส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับคือไอเทมสุดเดือดนะครับต้อนรับปิดเทอมนั่นเองนะครับวันที่15เนี่ยที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีกิจกรรม top up ท่าทางนะครับนี่ท่าทางตัวนี้แต่พี่จะโชว์ให้ดูนี่เป็นไงโคตรเท่นะครับเป็นกิจกรรม top up นั่นเองนะครับในส่วนท่าทางนี้นะครับแล้วก็ จะมีนะครับแฟชั่นนะครับเจ้าสาวแห่งสายลมนั่นเองนะครับนี่เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับก็จะน่าจะมาตู้สุ่ม8ครั้งหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับพร้อมกับชุดนักสำรวจผู้ชายนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวันที่15นะครับส่วนวันที่16นะครับก็จะมี skin ปืนนะครับ skin ปืนลูกซองนะครับลูกซองทองนะครับผมสอยล่วงไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นั่นเองนะครับมาพร้อมกับ ice wall นั่นเองอันนี้น่าจะมาตู้สุ่มกาชา5เหรียญนะครับผมในส่วนนี้นะครับส่วนวันที่17นะครับก็จะเป็นชุดผู้ชายนะครับนี่นะครับผมนักสู้คลื่นพลังใต้ สมุทรนั่นเองนะครับนี่นะครับเป็นชุดผู้ชายแล้วก็จะมีชุดสำรวจนะครับนี่นะครับชุดสำรวจหญิงนั่นเองจะอัปเดตเข้ามาในวันที่17นั่นเองนะครับส่วน Free Fire Creator นั่นเองนะครับตอนนี้เปิดรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากเป็น Free Fire Creator เหมือนพี่นะครับก็จะมีโอกาสที่จะได้รับเพชรนะครับทุกเดือนทุกสัปดาห์เลยนะครับตามนี้เลยนะครับก็จะมีภารกิจให้ทำนั่นเองข้างในพี่ไม่ขอบอกรายละเอียดละกันนะครับใครที่อยากสมัครเนี่ยต้องมีช่อง YouTube นะครับทำคอนเทนต์ Free Fire นะครับมี subscribe 5,000 sub ขึ้นไปนั่นเองก็สามารถสมัครได้ช่องทางนะครับแฟนเพจนะครับ Garena Free Fire Creator Thailand นั่นเองนะครับอย่าลืมไปสมัครกันด้วยนะครับใครที่อยากเป็นนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับผมมาทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูวิธีการแก้ดีกว่านะครับว่าแก้บั๊กยังไงนั่นเองนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ pjspin.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม500 บาทขึ้นไปรับฟรีๆอีก500 บาทฟรีๆเลยนะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมโอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้นี่เลยนะครับแล้วก็โอน wallet ไปที่เบอร์ 0648985223นั่นเองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆเลยแต่พี่แนะนำเนี่ยก็คือเติม500 บาทไปเราจะได้ฟรีครึ่งนึงก็คือ500 บาทฟรีๆนั่นเองนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จนะครับก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับทีนี้ใครที่นะครับอยากสุ่ม ID ท่าปักธงนะครับก็มาสุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้สุ่ม ID ท่าปักธงไม่มีเกลือ 100% เลยนะครับแล้วก็จะมีเกมเศรษฐีรุ่นของเทพอัปเดตเข้ามาใหม่กันด้วยนะครับมี ID ท่าปักธงกันด้วยนะครับใครที่อยากสุ่มอยากได้ ID ท่าปักธงเนี่ยมาสุ่ม2เกมนี้ได้เลยนะครับนี่พอเราสุ่มได้แล้วนะครับให้กดมาที่ติดต่อตัวนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงนั่นเองเขาก็จะส่งให้ภายใน5นาทีเลยนะครับหรือว่าจะกดติดต่อตัวนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับมันจะดิ่งตรงไปแฟนเพจเขาเลยนะครับนี่เราก็พิมพ์ข้อความส่งไปได้เลยนะครับว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงนั่นเองเขาก็จะส่งให้ภายใน5นาทีเลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับ500 บาทฟรีเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผม โอเคนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับนะครับวิธีการแก้บั๊กหน้าต่าง Free Fire นั่นเองนะครับที่หลายคนเจอปัญหาเหล่านี้นั่นเอง นะครับผมนะก็คือนะครับ พี่เนี่ยเป็น Free Fire Creator ใช่ไหมครับผมก็คือทีมงาน Garena Free Fire เนี่ยนะครับ Free Fire Thailand เนี่ยนะครับก็คือเขาชี้แจงว่านะครับให้พี่เนี่ย นะครับ มาหาคลิปนะครับที่มันติดบั๊กว่าติดบั๊กยังไงบ้างนะครับสำหรับหน้าต่างนะครับหรือว่าใครมีตอนนี้นะครับผมนะอัดคลิปมาให้พี่เลยนะครับจะลง YouTube ก็ได้หรือว่าลงใส่ไดร์ส่งลิงก์มาให้พี่ก็ได้นะครับผมนะในส่วนนี้นะครับส่งมาให้ทาง Facebook ส่วนตัวพี่ได้เลยนะหรือว่าแฟนเพจพี่ก็ได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับวิธีการส่งคลิปนั่นเองนะครับส่งคลิปมาทำไมน้องๆก็งงนะครับทีนี้ก็คือนะครับ GM เนี่ยนะครับทีมงาน Garena Free Fire เนี่ยเขาจะเอาไปตรวจสอบครับผมเขาจะเอาคลิปนะครับวิดีโอต่างๆที่ ยังไงตอนมันติดบั๊กหน้าต่างเนี่ยนะครับติดแบบไหนยังไงนะครับเขาก็จะนำไปตรวจสอบนั่นเองนะครับก็จะหาวิธีแก้นั่นเอง นะครับตอนนี้เนี่ย เขาสั่งนะครับเขาแกล้งเรื่องนะครับให้พี่มาหาคลิปนั่นเองนะครับหรือว่า ตัวพี่เองเนี่ยนะครับถ้าพี่เล่นอยู่ๆเนี่ยเล่นลงแรงหรือว่าโหมดธรรมดาเนี่ยถ้าติดพี่ก็อัดคลิปไว้นะครับแล้วก็จะส่งให้ทางทีมงานนั่นเองนะครับหรือว่าน้องๆมีนะครับฉากไหนตอนไหนนะครับก็อัดมาได้เลยนะครับเอาเฉพาะฉากที่ติดนะครับที่ติดบั๊กนะครับแล้วก็ส่งมาให้พี่นะครับผมย้ำไว้ตรงนี้ว่า เป็น ลง YouTube ก็ได้นะครับแต่พี่ไม่แนะนำ YouTube นะเอาเป็นวิดีโอแล้วก็อัพลงไดก็ได้นะครับGoogle Drive นะครับแล้วก็ส่งลิงก์แล้วก็เปิดแชร์ให้เห็นทุกคนนะครับแล้วก็ส่งลิงก์มาให้พี่นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะส่งให้ทีมงาน Garena Free Fire นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับโอกาสที่จะ แก้บั๊กหน้าต่างเนี่ยใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับเป็นวิธีที่ ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยใครที่พบเจอปัญหาเหล่านี้นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมที่จะอัดคลิปไว้นะครับหรือว่าตอนเราเล่นเนี่ยอัดวิดีโอไว้ได้เลยนะครับพอเราติดบั๊กหน้าต่างเนี่ยเราก็แคปเฉพาะตอนที่ติดบั๊กมาให้พี่นั่นเอง นะครับเดี๋ยวพี่จะส่งเรื่องไปหาทีมงานให้เองนะครับน้องๆไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวพี่ส่งเองนะครับเดี๋ยวพี่จัดการให้เองนะครับขอแค่น้องๆส่งมาให้พี่เลยนะครับย้ำชื่อเฟซพี่นะครับผมนะชื่อเฟซพี่ว่า นายบีตัวตึงโคราชนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมใครที่มีพี่เพื่อนในเฟซอยู่ก็สามารถส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะพยายามอ่านนะครับพยายามอ่านให้ ครบทุกคนนั่นเองแล้วก็จะส่งเรื่องให้ทางทีมงานนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ใครที่เจออย่าลืมอัดหน้าจอไว้หรือว่า ไม่ใช่แคปไว้ดินะครับอัดหน้าจอเป็นวิดีโอไว้เลยนะครับพี่จะได้ส่งให้ทางทีมงานนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาสอนวิธีการแก้บั๊กหน้าต่างนั่นเองนะครับทำง่ายๆได้กันทุกคนแน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมแชร์ขึ้นหน้าเฟซกันด้วยนะครับคลิปนี้ขอ 5,000 ไลค์เหมือนเดิมนะครับมีบัตรกรุณาแจกเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้กับคำว่าสวัสดีครับ